สวัสดีครับพบกับเชฟ ToyTrick นะครับคลิปนี้มีงานจากค่าย CangdaoModel มาให้ดูกันนะครับกล่องนี้เป็นของพี่ลี่นะครับลูกพี่ผมนะครับเขาส่งมาให้รีวิวนะครับส่วนใครสนใจนะครับก็ไปติดต่อที่เพจ tktoyonline ดูได้เลยครับเดี๋ยวคลิปนี้เราดูกล่องนี้กันครับในกล่องนะครับจะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมวางไว้เฉยๆนะฮะก็มันจะมีเป็นคู่มือนะครับคู่มือเนี่ยฝั่งหนึ่งมันจะเป็นโปสเตอร์แบบนี้นะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเนื้อหาของวิธีการเล่นนะครับมีวิธีการขยับนะครับวิธีการประกอบฐานนะครับวิธีการเปิดไฟตัวนี้ใส่แบตเตอรี่เป็น CR927 นะฮะนี่นะครับไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะนะนี่นะครับเป็น CR927 นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวงานนะครับนอนแยกมา2ถาดนะครับจริงๆมันจะทับกันมาแบบนี้นะฮะก็ ฝั่งนี้นะครับเป็นฐานนะฮะแล้วก็จะมีเป็นปืนเป็นอาวุธนะครับเป็นคู่นะเป็นอาวุธเป็นมีดแล้วก็เป็นคล้ายๆขวานนะครับเป็นปืนแล้วก็มี Action Base นะครับเป็นฐานมาให้และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใส่มาเป็นมือมาให้อีกประมาณ4คู่นะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นตัวหุ่นนะครับเป็นตัวหุ่นแล้วก็จะมีเป็น part อย่างอื่นอีกผมไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวแกะดูอีกทีนึงสำหรับอุปกรณ์ของตัวหุ่นนะครับจะมีตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหุ่นเนี่ยถ้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับที่นอนมาในกล่องเนี่ยมันจะมีเป็นโฟมนะครับ รองการกระแทกมาในส่วนของเท้านะครับปลายเท้าทั้งสองข้างต้นขานะครับแล้วก็จะมีเป็นฟองน้ำนะครับเขาจะเสียบมาแนวๆเนี้ยนะครับการกระแทกมาในกล่องนะครับก็ข้างหลังเนี่ยตรงเขาเนี่ยมันจะเป็นจุดที่แหลมนะครับเขาเลยมีเป็นฟองน้ำรองมานะครับนี่ด้านหลังหุ่นเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าก็จะเซตมาประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับก็ชิ้น part ของตัวหุ่นมาติดนะครับผมติดไปฝั่งหนึ่งแล้วนะครับคือตรงนี้นะครับมันก็คือชิ้นนี้นะฮะมันจะมีเป็นลูกเล่นซ่อนอยู่ด้านในนิดนึงนะครับนี่นะครับจะมีเป็น detail อยู่ด้านในนะครับเราก็สามารถติดเข้าไปได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับติดเข้าไปง่ายๆเลยนะครับก็ดูสวยดีนะฮะดูในส่วนลูกเล่นและจุดขยับกันนะครับเริ่มที่ส่วนหัวก่อนนะครับที่ส่วนหัวเนี่ยมันสามารถเปิดไฟได้โดยการใช้แท่งนี้นะครับแท่งนี้มันจะมีเป็นแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับเวลาจะสั่งเปิดระบบไฟที่หัวเนี่ยก็เอาไปจิ้ม นี่นะครับก็จะเป็นการสั่งเปิดไฟนะครับแล้วก็ระบบไฟของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะสว่างเลยนะครับเพราะว่าในห้องที่ผมถ่ายเนี่ยไฟค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าไฟที่ตาเนี่ยก็สู้แสงในห้องได้นะครับถือว่าระบบไฟเขาใช้ได้นะครับในส่วนจุดที่หัวนะครับสามารถก้มหน้าได้นะครับเงยหน้าได้หันซ้ายหันขวาได้นะครับตรงช่วงไหล่นะครับสามารถดันชิ้นนี้ขึ้นนะครับเพื่อที่จะเห็น detail ข้างในนะครับนิดนึงนะครับจะเป็นสีทองนะครับนี่นะฮะมันเห็นนิดเดียวนะครับดันขึ้นได้ นี่แบบนี้นะครับทั้งสองข้างนะฮะข้างนี้ดันได้ง่ายไหมอ่ะนี่นะครับก็ดันขึ้นจะเห็นเป็น detail สีทองอยู่ด้านในนะครับ กรอบหัวไหล่นะครับสามารถขยับได้แบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ผลักขึ้นลงได้นะครับ แขนนะฮะสามารถกางได้นะครับงอได้ขนาดนี้ นี่นะฮะแล้วก็สามารถหมุนท่อนแขนได้นะครับ นี่หมุนได้นะฮะ มือนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับก็ดึงออกมา ชิ้นมือนี่น่าจะเป็นชิ้นยางนะเดี๋ยวก่อนนะขอดึงมือก่อนนะครับมือเนี่ยนะครับน่าจะเป็นชิ้นยาง PVC นะครับวัสดุนะที่เกาะกระโปรงด้านหน้านะครับสามารถดึงลงแบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นเป็น detail สีทองอยู่ด้านในนะครับนี่ นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เกาะนะครับรอบๆตัวเนี่ยนะฮะเกาะกระโปรงเนี่ยสามารถขยับได้ นี่นะครับสามารถดันขึ้นได้แบบนี้แล้วก็จะเห็นเป็นแกนขาอยู่นะฮะแล้วก็สามารถมาตัวนี้รู้สึกจะสามารถสวิงขาได้นะครับ นี่นะครับก็สามารถยกขาได้สูงๆนะครับนี่แบบนี้ งอขาได้นะครับแล้วก็เวลางอขาจะมีชิ้นนี้ตามมาด้วยนะครับ ดูเท่ดีนะฮะนี่ชิ้นนี้ด้วย ที่ด้านหลังขานะครับสามารถผลักชิ้นนี้ขึ้นนะครับก็จะเห็นเป็น detail อยู่ด้านในนะครับนี่นะครับสองข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงข้อเท้านะครับนี่นะครับมันจะมีเกาะนะครับสามารถขยับได้นะครับนี่ นะครับแล้วก็ตรงเท้านะฮะสามารถกดได้แบบนี้นะครับแล้วก็ปรับองศานะครับในการยืนมันช่วยในการยืนได้ในพื้นที่ที่มันต่างระดับกันนะครับก็สามารถปรับองศาเท้าได้นะครับยืนจัดท่าแบบกางขาเยอะๆนะครับแล้วก็รับองศาของเท้าแบราบเข้ากับพื้นได้นะครับแล้วก็นี่นะครับ งอได้ประมาณนี้ สำหรับอาวุธนะครับจะให้มา2ชิ้นนะครับก็มันสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้นะครับตอนแรกมันจะมาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างเป็นดาบได้นะครับนี่ นะครับ อีกอันนึงก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน นี่นะครับสวยเลยเหมือนเป็นดาบคู่เลยนะฮะอันนี้เป็นมีดสั้นนะครับให้มา1คู่นะครับวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับก็จะมีการทำสีมาที่ใบดาบนะครับเป็นสีเงินนะฮะอันนี้เป็นชิ้นปืนนะครับวัสดุเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีการบังพ่นมานะครับในส่วนของสีแดงสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีการทำตรงด้ามให้มันเป็นสีออกเป็นแบบเหล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีเป็น decal น้ำติดนะครับเหมือน decal น้ำเลยตรงนี้นะครับติดมาทั้งสองฝั่งเลย ชิ้นนี้คือ backpack ของตัวหุ่นนะครับก็วิธีการประกอบไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับมันจะสามารถเซตรูปแบบได้นะครับแล้วแต่เราต้องการเลยนะครับนี่เซตแบบนี้ก็ได้แล้วก็สามารถเอาชิ้นดาบนะครับดาบคู่เนี่ยมาติดนะฮะเดี๋ยวก่อนนะผมติดฝั่งไหนวะ นี่ฝั่งนี้ นี่นะครับอันนี้คือติดให้ดูคร่าวๆนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นรูปแบบนี้แล้วก็ติดเข้าไปที่ด้านหลังของตัวหุ่นนะฮะ ลองติด backpack เข้าไปที่ด้านหลังนะครับมันจะมีเป็นเดือยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปที่รูนี้นะฮะก็เสียบเข้าไปนี่ นะครับเสียบง่ายเลยนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับด้านหลังนะครับพอติดแล้วเป็นแบบนี้นะฮะด้านหน้านี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับสวยนะครับดูเท่มากเลยแล้วเกิดไม่พอใจนะครับรูปแบบมันสามารถแยกมาได้แบบนี้นี่นะครับ ปรับได้นะครับ backpack นี่นะฮะแล้วก็ เหมือนมันจะอย่างนี้ได้นะครับนี่ จัดรูปแบบนะครับแล้วก็แยกชิ้นนี้ออกมาเอ้ยมันยืนได้นะยืนได้แบบง่ายเลย นะ นี่มันจะมีเป็น detail อยู่นะครับ นี่นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่นะจัดท่ารูปแบบไหนต้องไปหามุมสวยๆกันเอาเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองติดชิ้นนี้อันนี้ผมถือปืนแล้วนะในส่วนของการถืออาวุธนี่ไม่น่ามีปัญหาแน่นอนนะครับมือนี่ถือได้นะฮะจอยตรงนี้นะครับค่อนข้างจะแน่นนะครับก็สามารถจะถืออาวุธได้แหละนะครับชิ้นอาวุธก็ไม่ได้หนักมากผมคิดว่าถือได้ข้อมือไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวลองสะพายให้ดูก่อนแล้วลองยืนดูว่ามันจะยืนได้ไหมผมคิดว่ายืนได้อีกแหละนะครับเพราะว่าหุ่นค่อนข้างจะดีนะในการยืน balance ดี นะครับแล้วไอ้ตรง backpack เนี่ยไม่ได้หนักมากผมว่ายืนได้ สบายมากนะครับเนี่ยยืนแบบนี้ เท่จัดเลยนะครับคือดีไซน์สวยมากตัวนี้ผมยังรู้สึกเสียดายเลยว่าทำไมผมไม่ pre วะ <laughs> คือตอนแรกก็ไม่มั่นใจไงเห็นเป็นช้างดาวรู้สึกว่างานมันอาจจะแบบมันอาจจะตำหนิเยอะนะครับแต่ตัวเนี้ยเท่าที่ลองจับดูก็มีตำหนิของสีเหมือนกันแต่ว่ามันจุดเล็กๆคือมันต้องแบบดูแบบจับผิดอะนะครับดูแบบจับผิดทีละจุดอะมันจะเจอจุดที่เป็นแบบรอยสีไม่เนียนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมองแบบนี้นะครับก็หายากเหมือนกันในส่วนของตำหนินะครับนี่นะครับคือเซตท่าอะไรก็ยืนได้ปกติเลยไม่ต้องใช้ action base ก็ยืนได้ถ้ายืนแบบท่านี้นะ นี่นะครับเจ๋งเลยสำหรับความสูงของตัวนี้เขาจะอยู่ในสเกล1:100นะครับความสูงจะอยู่ที่ประมาณ23เซนนะครับวัดเฉพาะตัวหุ่นนะครับ ถ้าวัดความสูงเนี่ยถึงปีกของเขาตามลักษณะการยืนแบบในรูปนะครับจะสูงที่ประมาณ26เซนครับสรุปนะครับตัวนี้ดีไซน์สวยนะครับจุดขยับข้อต่อเนี่ยมาตรฐานเลยนะครับจะมีบางชิ้นส่วนนะครับหลุดง่ายนิดหน่อยเวลาขยับจัดท่าเขานะครับ balance การยืนนะครับดีนะฮะอุปกรณ์ที่ให้มานะครับสามารถติดเล่นกับตัวหุ่นได้ทุกชิ้นเลยไม่มีงอแงนะครับก็ถือว่าเป็นหุ่นที่มาตรฐานนะครับแต่ว่าในส่วนของงานสีเนี่ยถ้าดูแบบจับผิดไล่ทีละจุดเนี่ยนะครับมันจะเจอจุดที่เป็นรอยไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ตามลักษณะของช้างดาวเลยตัวก่อนๆที่ผมเคยรีวิวไปนะครับยังไงตัวนี้อย่างนั้นเลยแต่ว่าถ้ามองแบบผ่านๆนะครับมองแบบตั้งโชว์ปกติเนี่ยสวยมากตัวนี้นะครับ detail ทุกอย่างมันกลบรอยตำหนิได้นะครับคือผมมองในส่วนตัวเนี่ยนะครับตัวนี้ควรจะเก็บเลยผมเสียดายเหมือนกันว่าไม่ได้เก็บผมว่าจะไม่คืนพี่ลี่แล้วนะครับไม่รู้พี่ลี่จะโกรธไหม <laughs> นะครับก็ใครที่สนใจครับตัวนี้พี่ลี่เขา pre-order มาจากเพจ tktoyonline นะครับใครสนใจจะซื้อแบบนี้เหมือนกันนะครับไปติดต่อสอบถามที่เพจ tktoyonline นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ